ชวนทุกท่านมาร่วมพิจารณาใคร่ครวญในประเด็นที่หลายคนสงสัยกันมานานว่า นรกสวรรค์มีจริงหรือ บางคนอาจคิดว่าเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก เป็นเรื่องที่พระหรือผู้ใหญ่เล่าไว้เพื่อขู่ให้เรากลัว บางคนบอกว่าเป็นสิ่งลี้ลับที่ไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ แต่บางคนกลับศรัทธาอย่างเต็มหัวใจว่ามีจริง และใช้ความเชื่อนี้เป็นแรงขับเคลื่อนให้ทำความดี หลีกหนีบาปกรรม คำถามคือ สถานที่เหล่านี้มีอยู่จริงหรือไม่ นรก เป็นภพภูมิที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เกิดจากกรรมชั่วหนัก เช่น การฆ่า การลักขโมย การประทุษร้ายผู้อื่น การโกหกหลอกลวง การดื่มสุราเสพยา รวมถึงการทำให้ผู้อื่นแตกแยก หรือเป็นทุกข์อย่างร้ายแรง เมื่อจิตดวงนี้ละสังขารไป ย่อมไปสู่ภพที่ตรงกับกรรม สวรรค์ เป็นภพภูมิที่มีความสุขสูงสุดในวัฏสงสาร เกิดจากการทำกรรมดี เช่น การให้ทาน รักษาศีล เจริญเมตตา ช่วยเหลือผู้อื่น การไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้าย การรักษาความซื่อสัตย์ ความจริงใจ การมีจิตใจที่ปรารถนาดีต่อทุกคน เมื่อถึงวาระสุดท้าย ถ้าเรามองให้ลึก จะเห็นว่า นรกและสวรรค์ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แท้จริงแล้ว นรกและสวรรค์สามารถเกิดขึ้นในใจของเราเองทุกขณะ เมื่อใจเต็มไปด้วยโทสะ ความโกรธ ความอิจฉา ความเกลียดชัง ความริษยา เรากำลังเสวยทุกข์เหมือนอยู่ในนรก ทั้งที่ร่างกายยังอยู่ในโลกนี้ แต่ใจกลับไม่เครียมอยู่ภายใน ทำให้ร้อนรุ่ม นอนไม่หลับ กินไม่อร่อย สุขภาพจิตและสุขภาพกายก็ทรุดโทรม ตรงกันข้าม ถ้าใจเราเต็มไปด้วยเมตตา ความกรุณา ความยินดี ความสงบ ความอภัย เราก็จะรู้สึกเบาสบาย มีความสุขเหมือนอยู่ในสวรรค์ สุขภาพจิตก็ดี ร่างกายก็แข็งแรง คนรอบข้างก็พลอยมีความสุขไปด้วย นี่คือนรกสวรรค์ในใจ ที่ทุกคนสามารถประสบได้ทันที ไม่ต้องรอชาติหน้า เราจะใช้ความเข้าใจนี้ในการดำเนินชีวิตอย่างไร หากเราศรัทธาว่านรกมีจริง เราจะไม่กล้าทำชั่ว เพราะกลัวผลกรรมที่ต้องได้รับ ถ้าเราศรัทธาว่าสวรรค์มีจริง เราจะยินดีทำบุญ สร้างกุศล รักษาศีล เพราะหวังผลในสุคติ แต่ถ้าลึกลงไปกว่านั้น การทำความดีไม่ใช่เพียงเพื่อหวังรางวัล หรือกลัวการลงโทษ แต่เพื่อฝึกใจให้พ้นจากความโลภ โกรธ หลง เราทำความดีเพื่อให้ใจเราบริสุทธิ์ ทำชั่วเมื่อไร ใจเราก็เศร้าหมองทันที ไม่มีใครลงโทษเรา แต่เราเป็นผู้ลงโทษตัวเองทันที ด้วยความรู้สึกผิด ความทุกข์ ความระแวง ความหวาดกลัว กรรมคือกฎหมายที่ยุติธรรมที่สุด ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ไม่มีเส้นสาย ไม่มีการยกเว้น ดังนั้น การเข้าใจนรกสวรรค์ให้ถูกต้องจะช่วยให้เรามีชีวิตที่ไม่ประมาท รู้จักระวังในกาย วาจา ใจ รู้จักสงบ รู้จักพิจารณา รู้จักยับยั้งชั่งใจ นรกสวรรค์มีจริงทั้งในใจและในภพภูมิ ขึ้นอยู่กับกรรมและจิตของแต่ละคน จงอย่าเสียเวลาเถียงหรือวิจารณ์ แต่จงรีบสร้างสวรรค์ในใจ ทำใจให้สูงส่ง รักษาศีล ทำทาน ภาวนา แล้วนรกจะห่างไกลเราเอง นรกหรือสวรรค์ไม่สำคัญเท่ากับใจของเราตอนนี้ ขอให้ทุกท่านอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความดี อยู่กับสติ และเดินทางบนเส้นทางแห่งความสุขอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังธรรมะห้านาทีครับ ขอให้ทุกท่านพบความสุขอย่างแท้จริงครับ